ครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาม่วนครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนางรำครับ งานข้าวจี่ข้าวหลามครับ บ้านเด่นเมียอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับพี่น้อง
สาวบ้านนา ปิ๊กมาหาอ้ายแล้วน้องน้องไปอยู่กทมหัวใจห่วงหาจริงหนอทิ้งอ้ายรอน้องจากไปไกล มีของดีมาฝากฮักมากๆยังจำได้ไหมผ้าป่าวัดเฮาปีนี้ ทุกปีจัดงานยิ่งใหญ่ ห่างอ้ายไปไกลบ่มีฮักใหม่ฮักอ้า
พี่พน้องมาชมนางรำครับผม
ยคน เดียว บ้านนาเฮาขาดฮักเฮาแล้วก็หมดความหมายสองเฮาเคยหวานเคยไทยมอบหัวใจไว้กับบ้านนา มาเติมฝันกันใหม่ฮักสุดหัวใจนะจ๊ะอายจ้าวันแห่ก็ตานตึงมงเอ้ารำวงละจะรอดอกอา ม่วนงันแต่นาวันนี้มารำกู้กับอา
บรรยากาศรอบๆงานครับ
จะกินเหล้าขาวมันก็เมาก็แห้งจะกินเหล้าแดงมันก็เมาบัดวาง
เก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ
แก้วยังว่างรินมาบ้างหน่อยนะรินมาบางเอ้ารินมาบางเทบางบางเอ้าเทบางบางเหล้าขาวดองยาวันนี้หมดเหลือแต่ว่าสาวบ้านนาเชิญมารำวงทุกคนจงโชคดี
งานข้าวจี่ข้าวหลามครับบ้านเด่นดีหมีครับ บรรยากาศรอบๆงานครับผม
ผ้าป่าบ้านเฮาปีนี้ม่วนเต็มที่สามัคคีหมู่เฮา จะกินเหล้าขาวมันก็เมาก็แห้งจะกินเหล้าแดงมันก็เมาบัดวางแก้วยังว่างรินมาบ้างหน่อยนะรินบางๆเอ้ารินบางๆเทบางๆเอ้าเทบางๆเหล้าขาวดองยา วันนี้ม่วนเหลือตะว่า สาวบ้านนาเจิญมารำวง ทุกคนจงโชคดี
ขอบคุณนะครับ มารับชมคลิปหน้า เจอกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีนะครับ